ครับก็สวัสดีนะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเข้าสายสเปคคอนนะครับของตู้ลำโพง ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับการเข้าหัวสเปคคอนนะครับตัวผู้นะครับที่จะไปเสียบกับตู้ลำโพงของเรา ก็สายลำโพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเบอร์ 1.5 2.5 สายเบอร์ใหญ่ๆก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่การเข้าหัวนะครับ ก็ต้องกำหนดนะครับ การเข้าให้ถูกต้องนะครับ ให้ตรงกับสเปคของหลังตู้ลำโพงว่าเรากำหนดต่อยังไงนะครับ1บวก1ลบ2บวก2ลบอย่างนี้นะครับ ส่วนสำหรับในร้านของเรานะครับ เราจะกำหนดตายตัวเลยก็คือต่อ1บวกกับ1ลบนะครับ2บวกกับ2ลบก็ไม่ค่อยได้ต่อกันนะครับ ตรงนี้ คราวนี้หัวสเปคคอนที่ผมจะมาสอนนะครับ การเข้าหัวก็จะเป็นของแบรนด์ลิสเป็นสเปคคอนตัวผู้นะครับเราก็หมุนนะครับ หมุนปอกตรงนี้ออก เราก็จะเห็นตัวช่องไว้สำหรับขันนะครับ สายเข้ากับหัวแจ็คก็จะมี4 pin นะครับ4 pin 4 ขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น1บวก1ลบ2บวก2ลบ เราก็ดูนะครับ เพราะว่าในแต่ละช่องนี่มันจะกำหนดตัวเลขไว้อยู่นะครับ ว่าอันไหนเป็น1บวก1ลบ2บวก2ลบ เราก็ต้องดูให้ดีๆนะครับ การต่อถึงจะไม่ผิดพลาดถ้าหันขึ้นแบบนี้นะครับ เอาหัวเหล็กตรงที่ปลดล็อกสลักตรงนี้ขึ้น ตัวนี้นะมันจะเป็นขั้วบวก ตัวนี้จะเป็นขั้วลบ โอเค เมื่อเราทราบแล้วเราก็มาปอกสายกันตรงนี้ ปอกสายนะครับ เราก็ดูนะครับ ว่าสายเราเป็นเบอร์อะไรนะครับ ขนาดใหญ่ไหมนะครับ การปอกเข้าไปนะครับ ไม่ต้องปอกเข้าไปเยอะนะครับ ปอกเข้าไปประมาณ1นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือวิธีผมก็คือใช้แบบนี้นะครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ แต่ละบุคคลนะครับ ในการปอกสายว่าจะปอกยังไง ผมจะหมุนแบบนี้นะครับ มือเบาๆนะครับ แล้วก็หักสายลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามีดนะครับ กรีดประมาณนี้นะครับ เบาๆแล้วก็พับไปอีกด้านหนึ่งเห็นไหมครับ มันก็จะฉีกออกประมาณนี้เลยนี่เห็นไหมครับ หักลงอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ มันยังไม่ออกแล้วก็ นิดนึงนะครับ ตรงนี้ แล้วก็หักสายนะครับ ก็กรีดนะครับ มือเบาๆนะครับ นี่นะครับ หักออกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้ เราก็ดูรอยนะครับ ว่ามันมีรอยบาดของคัตเตอร์อะไรหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ตัวสายเส้นนี้ไม่มีนะครับคราวนี้เราก็ได้ ตัวสายด้านในแล้วเป็นสีดำแดงนะครับ โดยทั่วไปแล้วก็สีแดงก็จะเป็น ขั้วบวกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้วลบ คราวนี้เราก็ปอกประมาณ1 เซนนะครับ แบบนี้ครับหมุนนะครับ ดันคัตเตอร์ออกนะครับ บางคนก็อาจจะเป็นปอกแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่เสียหายนะครับ ปอกแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่แบบนี้ก็ได้ ครับ แต่รอยตรงนี้เนี่ยมันจะไม่สวยแค่นั้นเองนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ หรือบางท่านอาจจะใช้ครีมนะครับ ครีมก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเรา ถ้าเราปาดแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ มันไม่สม่ำเสมอกันนะครับ ส่วนมากผมก็จะถนัดนะครับ แบบนี้นะครับกรีดแบบนี้ปุ๊บ รอยตัดของฉนวนอ่ะ มันถึงจะตรงกันสวยงามนะครับ แบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นหน้าตัดของตัวฉนวนนะมันจะสวยงามนะครับเท่ากัน ถ้าเราปอกแบบเมื่อกี้มันก็อาจจะมีเว้ามีอะไรเข้าไปครับผมอาจจะไม่สวยนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับก็เราก็ได้สายลำโพงมาแล้วตรงนี้ คราวนี้มันก็มีอีกกรณีหนึ่งก็คือ ไล่ตะกั่ว นะครับไล่ตะกั่วตัวทองแดงก่อนนำไปใส่ในสเปคคอนก็ทำได้นะครับไล่ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับแบบนี้นะครับจิ้มปลั๊กก่อนเพื่อให้ตะกั่วมันวิ่งได้ดีนะครับ ประมาณนี้เราก็ไล่ตะกั่วก่อนนะครับ นี่นะครับให้ตะกั่วมันวิ่งไปทั่วๆนะครับ หมุนสายนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ใส่ตะกั่วเพื่ออะไรนะครับก็คือหนึ่งละกันมันลื่นมันไหลนะครับในตัว แจ็คนะครับ เพื่อให้น็อตที่เราขันยึดนะให้มันแน่นนะครับนี่นะครับประมาณนี้ เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็ใส่ปลอกเข้าไปนะครับเมื่อเราไล่ตะกั่วเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่ปลอกเข้าไป แบบนี้นะครับ ทั้งสองปลอกก็ดีนะครับหรือจะใส่ทีหลังตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแบบนี้นะครับมัน แยกจากกันได้เห็นไหมครับประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปก่อนก็ได้ตรงนี้ปึ๊บเข้าไป คราวนี้เราก็มาขันใส่หัวนะครับก็คือ เราก็ดูนะครับเราดูก่อนก็ได้นะครับถ้ามองเห็นนะครับมันจะมี1บวก1ลบมันอาจจะเล็กนิดนึงครับไม่เห็นอันนี้1บวกอันนี้1ลบนะครับ คราวนี้เราก็ขันนะครับน็อตตัวนี้คลายออก มา1ลบด้วย กล้องเห็นไหมครับพอดีผมถนัดแบบนี้ <laughs> เราก็สอดสายเข้าไปนะครับ ทั้งสองเส้นหรือจะใส่ทีละเส้นก็ได้แล้วแต่ความถนัด ครับ ถ้ามันยากก็คลายออกนิดนึง นะครับ ถ้าคลายออกเยอะๆนะครับมันน็อตมันจะหลุดออกมานะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ไม่เข้าเดี๋ยวคลายสลักนิดนึง หรือบางทีเราอาจจะทำสายยาวเกินไปนะครับ มันเลยไม่เข้า เอาสีแดง ปึ๊บ น่าจะติดนะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เขย่ามันออกก่อน นี่เห็นไหมครับเข้าไปได้แล้วนะครับมันจะเข้าไปแน่นพอดีเลยนะครับถ้าใส่ตะกั่ว คราวนี้เราก็ขันนะครับขันล็อกตรงนี้ ขันพอตึงมือนะครับ ขันพอตึงมือนะครับ เพราะว่าเราไล่ตะกั่วแล้วมันจะมีความแน่นมากนะครับเวลาเราใส่ ตัว สายลำโพงเข้าไป ครับ นี่เส้นที่2นะครับ สายสีแดง ดันเข้าไปให้มันแน่นนะครับปึ๊บเข้าไปสุดแล้วคราวนี้เราก็ขันน็อตเข้า นะครับ ขันพอตึงมือนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็ดึงดูนะครับดึงโยกๆดูว่ามันสายมันหลุดไหม อันนี้แน่นมากเลยนะครับถ้าเราไล่ตะกั่วแบบนี้แน่นถ้าเราไม่ไล่นะ ความแน่นอ่ะมันจะน้อยนะครับเวลาเราดึงก็อาจจะ หลุดออกมาได้นะครับถ้าใส่ตะกั่วก็จะแน่น นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับถ้าเราไม่มีตะกั่วฉุกเฉินอย่างนี้เราก็เอาทองแดงยัดเข้าไปเลยครับผมได้เหมือนกันไม่เป็นไร นะครับคราวนี้ การปอกสายเราก็ต้องดูตรงนี้นิดนึงถ้าเราปอกฉนวนออกเยอะนะครับตัวหุ้มตรงนี้นะ มันจะไม่จับสายแบบนี้นะครับมันจะจับตัวสายดำแดงอย่างนี้มันก็เล็กเกินไปมันอาจจะทำให้ ไม่แน่นนะครับอย่างน้อยก็ให้ตัวปอกรัดตัวนี้นะให้มันจับตรงฉนวนสายตรงนี้ด้วยอย่างนี้นี่คือได้นะครับผ่านนะครับนี่ ได้เมื่อเวลาเราขันปอกตัวนี้เข้าไปปุ๊บตัวนี้มันจะบีบนะครับมันจะบีบยึดสายช่วยนะครับเวลาเราดึงอะไรมันจะแน่นนะครับไม่หลุดนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราปอกฉนวนออกมาเยอะนะครับมาถึงตรงนี้อย่างเงี้ย ตัวนี้มันก็จับตัวสายเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็จะทำให้รูดได้ แล้วก็ใส่ให้มันตรงล็อกนะครับมันมี mark ล็อกของมันอยู่นะครับตรงช่องตรงพวกนี้นะครับล็อกใครของมันแล้วก็เข้าไปปุ๊บ เราก็เอาปลอกนี้เข้าไปนะครับแล้วก็หมุนนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ให้เราสังเกตถ้าเราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นตัวสีดำๆเป็นปลอกอยู่ข้างในนะมันจะเริ่มรัดตัวสายเนี่ยให้มันแน่นขึ้น ถ้าเราหมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะบีบบีบบีบรัดสายเข้าไป หมุน หมุนเข้าไป นี่นะครับนี่เรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมครับก็เข้าไปสุดนะครับ ตัวปลอกข้างในตัวนี้มันก็จะรัดเข้าไปแน่นๆเลยนะครับตัวปลอกพลาสติกก็รัดยึดสายตัวนี้ช่วยนะครับ แน่นนะครับตอนนี้แน่นนะครับ เห็นไหมครับ แน่นนะครับดึงยังไงก็ไม่หลุดนะครับคราวนี้ ครับก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ครับผม ก็ถือว่าเสร็จนะครับสำหรับการต่อหัวสเปคคอนนะครับ ตัวผู้นะครับที่จะไปเสียบหลังตู้ลำโพงก็จะ ประมาณนี้นะครับการต่อนะครับก็ต่อ1บวกกับ1ลบนะครับถ้าเราต่อ1บวก1ลบที่หัวสเปคคอนฝั่งนี้ ฝั่งตู้ลำโพงก็ต้องเป็น1บวก1ลบเหมือนกันนะครับเพราะว่าขา pin นะมันจะได้ตรงกันขาช็อกเก็ตตรงนี้นะครับ จะได้เป็นหน้าสัมผัสไม่ใช่ว่าเราต่อฝั่งนี้1บวก1ลบหรือ1บวกกับ2ลบอย่างนี้นะมันก็ไม่ดังนะครับเพราะว่าฝั่งอีกฝั่งที่ตู้ลำโพงเรากำหนดไว้แล้วนะครับเป็น1บวก1ลบ อย่างนี้ก็ดูนิดนึงนะครับเวลาต่อใช้งานของเราก็ดูขาให้ดีๆ ไม่ใช่ว่าต่อ1บวกแล้วก็อีกสีดำมาไปใส่2ลบอย่างเงี้ยหรือ2บวกกับ1ลบอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ดังนะครับเพราะว่า ขามันจะไปคนละตำแหน่งกันกับตู้ลำโพงก็เช็คให้ดีนะครับก็เบสเซ็ตนะครับสำหรับการต่อหัวสเปคคอน นะครับ